เออเข้าใจอีควนเนี yeah. ่ยนะนี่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 เอออออออีควนเนี่ยหลอกถามหรือว่ามาถามมาถามพ่อโรถไปรึเล่อารถไปสองคันไปทำไมตั้งสองคันอีควนว่าอย่างงั้นว่าเอาเอาโอ้ไม่รู้แล้วอีควนมันคงไม่รู้หรอกแี้วแล้วบอกพ่อมันก็บรรู้เนี่ยบอกมาสองคันนะ ไม่ไม่พ่อมึงก็ไม่ได้บอกหรือเนาะว่าว่าอีอีคนเนี่ยมันบอกว่ากลัวมันจะเอาไปจำนองจำนำบอกพ่อมึงก็บอกว่าโอ้ยจะไปจำนองจำนำตรงไหนเล่าแปลกใจ่นเพี้ยพ่อผแปลกใจเดี๋ยวรถมีสองคันเอออะไรมันจะไปอยู่ก็ไปอยู่ใกล้ต้นมันจะไปจำนองจำนองได้ยังไงเล่าว่างี้แค่นั้นเน่ยตัเห็นพ่อพูดกับอีกคนมางั้นเออที่หายมันหลอกมาพูดอย่างงั้นมาเครียดเออไม่ได้เครียด ก็นั่นนาทีอีควนมันเครียดได้ยังไงถึงว่าอยู่เนี่ยโอ้โหอีกิหาไม่นะทีหลังไม่ต้องติดต่อกับอีควนหรืออะไรติดขาดนะอยากติดขาดเลยเพอพ่อเนลัพูดกับพ่อมนี่แ่นี้อ่าดิอีสีนตรงนี้โอ้โหพิกัดโคตรไกล นนั้แหละแม่ก็เพิ่งรู้นี่แหละเหมือนกับเป็นโอกาสเจอเลยเอออืมอืมเออใช่ใช่อืมใช่แม่ก็ไม่ให้คูดไม่อะไรทั้งนั้นเราไปพูดทำไมเรื่อยๆจมจมเระแวง้ยเออเอาละแค่นี้แหละไม่มีอะไร ใช่ใช่ไม่ต้องถามต้องพูดคือการติดต่อนี้จะไม่ไม่จะไม่คนที่าไม่ให้แบบให้พ่อมาติดต่ออะไรกควเลยแต่อีกคนมาโทรมาถามเองคุยแล้วม่นต้องมาติดต่ออะไรแลวก็คุยคุยธรรมาได้เริจะไม่รู้ไม่เห็นไม่รู้ไม่เห็นแค่นั้นแหละสเาจะพูดก็พูด่างอัไนี่รู้ไหมว่ามันจะจุดสตูดิโอเอไม่เล้ว่ามันจะจุดเองแต่ออบุ๊มบุ๊มบุ๊บุ๊มบุ๊มบุ๊มบุ๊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 

ถึงจะเป็นน้องตัว,ตวก็จริงนะไม่ใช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 ่่ใช่อย่าไปเสือกเรื่องของน้องก็เป็นน้องไม่ต้องไปยุ่งเลยแม่แท้แม่เป็นคนอย่างนี้ไม่อยากให้พ่อมึงุ่งนะไอ้กี่ควเนี่ยจริงจริงเพราะมันจะมีปัญหาหนักกดักใจเรื่องอย่างนี้เรื่อยเลยเออเออเออมันอะไรลามปลาปถึงอะไรใหญ่แล้วฮะ มึงเลิกจิตผายดิเดดูเต้มึงกอทำไมเล่นตีนเห่าจิตผายเล่นตีนเลยนั่นมันเป็นยียอะไรเล่าก็บอกแล้วใช่ไหมมึงจะมาอะไรแล้วมึงจะมาทำหน้าตายยังไงเออมึงบอกคุกคยแล้วไม่คุหจะเป็นไรแล้ว